สวัสดีครับสำหรับผู้ชมทาง YouTube นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเป็น อี พี หนึ่งนะครับ ก็เป็นวิธีการเล่นแผ่นเสียงแบบเริ่มต้นนะครับ ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ ซึ่งผมก็เป็นนักเล่นแผ่นเสียงแบบเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าถ้าเราอยากจะเริ่มเข้าสู่วงการแผ่นเสียงเนี่ยเราควรจะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกที่เราควรมีนะครับก็คือเป็นแอมป์นะครับ แอมป์ก็คือแอมป์ของเราเนี่ยต้องรับภาค phono ได้นะครับ ซึ่งภาค phono เนี่ยก็คือเป็นภาคที่จะใช้รับสัญญาณจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ซึ่งแอมป์จะใช้แอมป์อะไรก็ได้นะครับ จะเป็น integrate ก็ได้นะครับ หรือถ้าบางคนงบเยอะหน่อยก็อาจจะซื้อเป็น preamp มานะครับ เป็น preamp ที่เป็น phono ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปกับตัว power นะครับ แต่สำหรับผมผมใช้แอมป์ Marantz Integrate นะครับ ซึ่งตัวนี้รับ phono เสียงก็ไม่ได้แบบเทพอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอดีเรามีชุดนี้ไว้ฟังซีดีเมื่อหลายปีมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยแน่ๆก็คือตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ซึ่งตัวนี้ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า turntable เนาะ เราก็เลือกได้นะครับตามงบประมาณที่เราต้องการ อย่างของผมเนี่ยใช้เป็นตัวโปรเจกต์นะครับ หนึ่งจุดสาม อาร์ พี เอ็ม แล้วก็หัวที่แถมมาก็จะเป็นหัว Ortofon Red ทู เอ็ม นะครับ อุปกรณ์ต่อมาที่ต้องมีเลยนะครับ ถ้าให้แนะนำนะ จะมีตัวทับแผ่นเสียงนะครับ หรือ clamp นั่นเองนะครับ จะใช้มีหน้าที่ในการวางทับแผ่นเสียงลงไปนะครับ ทำให้แผ่นเสียงมันแนบ แล้วก็ไม่มี resonance ไม่สั่นนะครับ อุปกรณ์ต่อไปที่บางคนอาจจะไม่แนะนำนะ แต่สำหรับผมอะคือใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันอุ่นใจดีนะครับ ก็คือที่เป่าเลนนะครับ แล้วก็แว่นขยายนะครับ เป็นลูกอะไรก็ได้นะ อันนี้ผมใช้สองฟิล์มมาก่อน อุปกรณ์ต่อไปก็คือเป็นแปรงคาร์บอนนะครับ ใช้ลดไฟฟ้าสถิต เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเรามีแผ่นเสียงละอยู่ในมือนะครับ วิธีการเล่นนะ ไม่ยากเลย เปิดแอมป์หยิบแผ่นเสียงขึ้นมานะครับ เราก็ควรจะเช็คก่อนว่าแผ่นเสียงของเรามีฝุ่นมีอะไรหรือเปล่านะครับ อ่าดูอย่างเงี้ยอาจจะมีไม่เยอะนะครับ ก็วางไว้เลยนะครับ แล้วก็เป่าอันนี้ก็เปิดไปเลยนะครับ ให้หมุนไปเลยก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องลงหัวนะครับ ผมจะเป่าก่อนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมีไฟฟ้าสถิต เดี๋ยวเราจะใช้แปรงคาร์บอนนะครับ เป็นตัวลดไฟฟ้าสถิตนะครับนี่ปาดเข้าไปครับ วิธีปาดก็ปาดอย่างนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ดูดูนะครับ ถ่ายใกล้ๆก็ได้ สมมติปาดอย่างนี้เนาะนี่ค่อยๆปาดมันออกมาอ่ะดูจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับทำให้ดู สมมติเราปาดไปอย่างนี้เนาะ ค่อยๆเฉียงมันออกมาอย่างนี้นะครับแค่นี้แหละฝุ่นก็ไม่มีละ แล้วเสียงที่มันเวลามันดังจิ๊ดจิ๊ดนะครับส่วนมากจะเป็นจากไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะลงเข็มนะครับ ตอนที่ลงอ่ะพยายามหยิบเบาๆนะครับ ให้มันมาลงอยู่ในกรุ๊ปของ ขอบแผ่น เนี่ยนะครับถ่ายใกล้ ขอบแผ่นเสร็จปุ๊บเราก็กดหัวเข็มลงมา smooth นะครับ ก็เริ่มเล่นละ นี่เป็นง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับผมจะสอนวิธีดู ว่าเราควรจะทำความสะอาดหัวเข็มหรือยังนะครับ อุปกรณ์ที่ควรมีเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าเราต้องมีตัวลูปนี้ไว้นะครับเพื่อที่ใช้ขยายดูหัวนะครับ เราเอามันไปพักก่อนนะครับ นี่ก็คือมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ คือรอมันมีฝุ่นเยอะๆก่อนก็ได้แล้วค่อยเช็ดออกนะครับ วิธีเช็ดนะครับกดตัวนี้ไปเรื่อยกดเบาๆนะครับแล้วก็ปาดขึ้นลงมาอย่างนี้ ห้ามทำอย่างนี้นะครับ หรือห้ามอย่างนี้นะครับไม่ค่อย recommend นะครับ recommend ให้ทำแบบนี้มากกว่า เกลี้ยงครับไม่มีเนี่ย ทำก็คือนานๆดูทีก็ได้ครับ สองสามวันเล่นถ้าเล่นทุกวันนะครับ สำหรับแผ่นที่สะอาดเนาะถ้าแผ่นไหนไม่สะอาดบางทีต้องดูนะครับ แล้วก็นี่แหละครับในภาพรวมทั้งหมดที่เราอุปกรณ์ที่เราควรมีนะครับก็คือมีเครื่องเล่นแผ่นเสียง มี clamp ตัวนี้สำคัญนะครับปกติเครื่องเล่นแผ่นเสียงธรรมดาที่ซื้อมาเขาจะไม่ค่อยแถมนะครับนอกจากพวก high-end นะครับแล้วก็มีตัวคาร์บอนตัวนี้สำคัญมาก อีกอย่างนะครับที่สำคัญนะครับก็คือผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับใช้เช็ดแผ่น ต่อไปก็เป็น amp ลำโพง มีแค่นี้ก็เริ่มเล่นได้ละถามว่ารวมทั้งหมดเนี่ยงบประมาณเท่าไหร่ อันนี้ประมาณตีไว้ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าแล้วกันอะหมื่นห้า แอมตัวนี้ตอนซื้อมาก็สักประมาณสองหมื่น ก็สามหมื่นห้าละลำโพงอีกหมื่นหนึ่งก็ประมาณสี่หมื่นห้าสายลำโพงอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็รวมๆแล้วใน system ที่ถ้าเป็นเริ่มต้นมือหนึ่งใหม่ทั้งหมดก็ตีไว้ประมาณสี่ถึงห้าหมื่นนะครับรวมค่าแผ่นที่ เราต้องซื้อด้วยถามว่าค่าแผ่นตอนนี้แพงไหมผมว่ายุคนี้เป็นเป็นยุคที่แผ่น ที่ผลิตใหม่ออกมาครับค่อนข้างถูกอยู่ละเราสามารถที่จะหาซื้อได้ในราคาที่มันไม่ได้แพงมากนะครับ ก็แนะนำมาเล่นแผ่นเสียงกันเยอะๆนะครับ อี พี ต่อไปจะสอนล้างแผ่นเสียงแบบ hardcore เลยนะครับสำหรับแบบ แผ่นที่มันแบบเกินจะเยียวยาแล้วอะเดี๋ยวผมจะ ล้างให้ดู ว่า ล้างยังไงให้มันกลับมามีชีวิตได้อีก เชิญติดตามนะครับใน อี พี สอง ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับผม